ข่าวด่วนครับทุกคน เอาอีกแล้วครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เหมาลูกชิ้นและส้มตำพี่เอมมี่ทั้งร้านเลยครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้นะครับพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยได้ไปขายครับลูกชิ้น แล้วก็มีส้มตำครับแล้วก็ข้าวปลาแกะเนาะทุกคนที่นะครับศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาครับ เรียกได้ว่าวันนี้นะครับขนาดไลฟ์สดเนี่ย FC แฟนคลับก็เข้าไปครับทุกคนอุดหนุนพี่เอมมี่เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหยอดหลักหมื่นกันเลยทีเดียว ถือว่าวันนี้นะครับดีใจกับพี่เอมมี่แม็กซิมด้วยนะครับเรียกได้ว่าเนาะวันนี้พี่เอมมี่เนี่ยขนาดไลฟ์สดนะครับก็ท่องคาถาอุ๋งอิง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 เรื่อยๆนะครับสำหรับพี่เอมมี่แม็กซิมเนาะเรียกได้ว่าน่ารักมากๆครับทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะเห็นได้ว่าพี่เอมมี่ก็พาศิลปินดาราเนาะไปช่วยขายด้วยครับทุกคนแล้วก็บรรยากาศสดชื่นสดใสนะครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนเราจะได้เห็นว่าทางรายการเนาะอุ้มอิมข่าวกระแสไม่แน่ใจว่าเป็นรายการครัวคุณต๋อยหรือเปล่า ซึ่งมีพี่โกตีแล้วก็มีพี่อ๊อครับทุกคนไปสัมภาษณ์พี่เอมมี่แม็กซิมซึ่งพี่อ๊อเนี่ยนะครับทุกคนก็มีการติดตามความเคลื่อนไหวของพี่เอมมี่แม็กซิมครับว่าเอ๊ะในช่วงเนี้ยทำไมเห็นเอมมี่มาขายของแล้วก็มีคอมเมนต์เนี่ยไปในทางที่ด้านบวกเยอะจังเลยครับทุกคนนั่นแหละครับคอมเมนต์ของน้อง FC น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่ไปคอมเมนต์นะครับให้พลังบวกพี่เอมมี่แม็กซิมเนาะก็เรียกได้ว่าพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยเป็นคนที่น่ารักครับไม่อายทำกินเนาะวันนี้เราจะได้เห็นบทสัมภาษณ์ที่พี่เอมมี่แม็กซิมนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์เนาะกับทางพี่โกตีไป แล้วก็กับพี่อ๊อไปนะครับคิดว่าวันนี้เป็นรายการครัวคุณต๋อยนะครับทุกคนเนาะแต่งานวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานเปิดโลกประสบการณ์การเรียนรู้สนุกรู้สนุกคิดนะครับทุกคนวันนี้นะครับแล้วก็มีเป็นศูนย์อยู่ที่ศูนย์การค้าเนาะชั้น B นะครับไม่ทราบว่าพี่เอมมี่ไปขายกี่วันนะครับทุกคนเนาะให้พี่เอ็มอ๋อ13ถึง17 กันยานี่รู้ละ13ถึง17 กันยายนนะครับทุกคนใครที่อยู่ใกล้นะครับก็สามารถไปอุดหนุนพี่เอมมี่ได้เนาะวันนี้พี่เอมมี่ก็คือแจกเลยแจกทั้งร้านเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็คือได้ทานลูกชิ้นแล้วก็ทานส้มตำฟรีๆเลยนะทุกคนก็ถือได้ว่าบรรยากาศวันนี้คือน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับพี่เอมมี่เนาะก็ได้พูดถึงครับว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไปในเรื่องของบอสโจแล้วก็อุ๋งอิงไปนะครับทุกคนแล้วก็ พูด moment ดีๆเนาะที่เขาเนี่ยได้มาเจอน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงให้กับนักข่าวไปนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้พี่เอมมี่ก็ได้มีการไลฟ์สดคุยกับแฟนๆนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าวันนี้ FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปให้กำลังใจพี่เขาเยอะมากๆกันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็แรง support นี้นะครับทุกคนมันไม่ได้อะไรหรอกมันก็เป็นผลดีกับ ทั้งน้องอุ๋งอิงด้วยแล้วก็ทั้งตัวเราเองด้วยครับทุกคนก็ถือได้ว่าอุดหนุนพี่เอมมี่ไปนะครับทุกคนเนาะสำหรับข่าวนี้นะครับวิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็แอบแบบว่าวันนี้คือแอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแอบชื่นใจนิดนึงครับทุกคนที่ ตอนพี่เอมมี่เนาะได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางรายการเนาะเราก็รู้สึกว่าพี่เอมมี่แบบโอ้โห เป็นคนที่สู้ชีวิตนะครับทุกคนเป็นคนที่แบบไม่อายทำกินนะครับทุกคนอย่างที่อุ้มยุ่งข่าวกระแสบอกนะครับว่าพี่เอมมี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่อายทำมาหากินจริงๆซึ่งพูดไว้เสมอซึ่งวันนี้พี่เขาก็ได้พูดผ่านรายการไปด้วยครับทุกคนเนาะวันนี้ก็น่ารักมากๆครับทุกคนแล้วก็เราจะเห็นบรรยากาศที่คนเนี่ยไปแบบว่าซื้อไปซื้อไปรับลูกชิ้นฟรีครับทุกคนเยอะมากๆนะครับวันนี้ก็น่ารักมากๆสำหรับพี่เอมมี่แม็กซิมเนาะแล้วก็วันนี้มีข่าวกระแสก็ได้มีการอุดหนุนพี่เอมมี่ไปด้วยเหมือนกันครับทุกคนเนาะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับพี่เอมมี่ก็น่าจะยังอยู่ที่แปซิฟิกพาร์คศรีราชานะครับทุกคนเนาะเนี่ยพี่เอมมี่บอกว่า เอมมี่แม็กซิมชื่อนี้คือขยันมากมาอุดหนุนเอมมี่หน่อยนะคะอัปเดตยอด 11,800 คะแนนขอบพระคุณพี่ๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากๆพลังบวก ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้าพรุ่งนี้บ่าย2ไลฟ์เจอกันนะครับก็โอ้โหเรียกได้ว่า อันนี้ไม่ใช่ยอดของวันนี้นะครับยอดของไม่ทราบว่าวันไหนแต่ว่าวันนี้ก็เป็นหลักหมื่นเช่นเดียวกันครับที่เหล่าบรรดา FC แฟนคลับเนาะได้เข้าไปอุดหนุนพี่เอมมี่แม็กซิมครับทุกคนก็ถือได้ว่าพี่เขาเนี่ยขยันแล้วก็น่ารักมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนาะ support พี่เขาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าไปแบบโอ้โหไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยใจจริงๆแล้วก็ไปแสดง MV ให้บอสโจเนี่ยด้วยใจจริงๆครับทุกคนเรารู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เขามีแต่ความจริงใจเนาะแล้วก็มีแต่พลังบวกที่มอบให้กับ FC แฟนคลับมีแต่พลังบวกที่มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สื่อเนี่ยได้มารู้จักอุ๋งอิ๋งมากยิ่งขึ้นทำให้คนกรุงเทพรู้จักน้องมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้แบบว่าคนที่ติดตามข่าวสารบันเทิงเนี่ยรู้จักว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะไรมาจากไหนทำไมพี่เอมมี่เนี่ยถึงต้องรักน้องนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพี่เอมมี่ก็เป็นสื่อกลางที่ทำให้คนทั่วประเทศเนี่ยรู้จักน้องเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับทุกคนซึ่งวันนี้เนาะคนที่เข้ามารับลูกชิ้นเนี่ยก็ไม่มีใครเลยที่ไม่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือได้ว่า ชื่อเสียงดังไกลมากๆแล้วแหละนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็วันนี้น้องก็ได้มีการแบบไปที่โดมแล้วนะครับวันนี้ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนไลฟ์แล้วก็ อัดคลิปวิดีโอลงเกือบทุกช่องเลยนะครับเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะดูช่องไหนดี <laughs> นะครับทุกคนมันน่าดูไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเสียนนท์เองช่องบอสโจเองช่องโอ้โหหลายคนมากที่นามสกุลลำเพลิน Official วันนี้เขาก็ได้ถ่ายบรรยากาศเนาะให้ทุกคนได้ดูกันว่าน้องทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ซึ่งวันนี้นะครับเราก็เห็นบรรยากาศที่น้องเนี่ยได้มีการร้องเพลงนะครับหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะโดยการซ้อมแล้วก็ได้ร้องเพลง ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเป็นเพลงใหม่ครับทุกคนที่บอสโจเนี่ยได้อำนวยการผลิตเนาะสร้างให้กับว่าตอบแทนของคนศรีสะเกษนะครับซึ่งคิวงานที่ศรีสะเกษจะบอกได้ว่าเยอะมากๆจริงๆนะครับทุกคนเนาะเยอะมากๆจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าคือตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเนาะเข้ามาเนี่ยชาวจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยแบบโอ้โห ไม่ว่าจะเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปลงที่ไหนหรือว่าไปเล่นที่ไหน หรือว่าจะไปปิดวิกที่ไหน หรือว่าเป็นงานเจ้าภาพเนี่ย FC แฟนคลับคือเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเยอะตั้งแต่5-6 โมงเย็นเลยที่แบบว่าไปจับจองที่นั่งกันนะครับทุกคนแล้วบางคนเนี่ยมารอตั้งแต่บ่ายโมงก็มีเพื่อที่จะมาขอถ่ายรูปเพื่อที่จะมาดักรอเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับถือได้ว่ากระแสของน้องน้องมาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำมากๆ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการบันเทิงไทยมากๆ อย่างพี่เอมมี่แม็กซิมเองเขาก็เป็นคนที่ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ ไม่เคยมี FC ไม่ค่อยมี FC แฟนคลับที่มาคอมเมนต์ในให้พลังบวกกับเขาขนาดนี้นะครับจนตอนนี้เนาะทำให้ทุกคนรู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยสร้างความสุขให้กับใครหลายๆ คนได้จริงๆนะครับแม้กระทั่ง วันนี้เองเนี่ยทุกคนเราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยไปที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนมีความสุข ทุกคนหยิบกล้องขึ้นมาแบบเพื่อที่จะถ่ายน้องด้วยมีความสุขครับนะเรารู้สึกว่าน้องเนี่ยเป็นนางฟ้ามาโปรดให้กับใครหลายๆ คนมากๆจริงๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ส่งกำลังใจไปให้พี่เอมมี่ด้วยกันแล้วกันเนาะในการขายของในแต่ละวันนะครับ13ถึง17 ใครที่อยู่ใกล้นะครับก็สามารถไปอุดหนุนพี่เอมมี่ได้นะที่ชั้น B ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยากไปมากเลยอ่ะนะครับอยากไปมากเลยนะ ไกลอยู่นะ โคราชกับศรีราชาไกลไหมทุกคนนะ ช่วงนี้ก็คือส่วนมากจะรับงานที่บ้านนะครับ วันนี้ก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะ สนับสนุนอุ้มอิ้มได้ โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ